สวัสดีทุกคนวันนี้อยู่กับช่อง เอ็น โอ เอ็น อีกครั้งหนึ่งนะครับผม วันนี้เราจะมาเล่น Blox Fruits เกมสำหรับเด็กเกรียนกัน แต่วันนี้จะไม่เหมือนเดิม คือผมจะไปตบบอส นะฮะไปตบบอสแฟรงกี้กัน เอาล่ะก่อนเริ่ม ถ้าใครอยากได้ผล ถ้าใครอยากได้ผลปีศาจ เก็บแป๊บนึง ถ้าใครอยากได้ผลปีศาจฟรีจากผม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ติดตามให้ด้วย ไม่กดไม่ต้องเอาไปแค่ผลกิโลพอ เอาล่ะ เราไปฟาร์มกันต่อเลยดีกว่า บิน เอาล่ะ ฉันต้องเดินทางไปที่ไหน นั่นไงอยู่ตรงหน้าฉันพอดีเลย ใช้ความเร็วแสงนี้พุ่งไปด้วยความเร็วแสง ฮ่าฮ่า แวน ฉันคือเด็กๆแวน ไม่ใช่ละ เอาล่ะท่านผู้ชม เรา เราไปเกาะแห่ง แฟรงกี้กัน เราจะไปตบบอสแฟรงกี้ ที่เนี่ย ผมอ่ะตอนไม่ ได้ถ่ายอ่ะ ผมไปตบมันหลายรอบแต่ผม ก็ไม่เคยชนะมันสักที วันนี้แหละที่ผมจะกลับมาล้างแค้น ผมจะล้างแค้นมันให้สะสมกับที่มันทำกับผม ได้เวลาตายของแกแล้วบอสแฟรงกี้ ฉันมาล้างแค้นแก เอาล่ะ ลงจอได้ จรวด จรวดแสงมาแล้ว ฉันมีพลังความเร็วแสง ฉันจะมาตบแกแบบหัวเกรียนเลย เอาล่ะ โอ้ my god ผลผลแมกมาตื่น ฉันตายแน่ แมกมาตื่น โอ้ my god ขอโทษครับพี่ ผม ผมไม่ได้ นั่นไงบอสแฟรงกี้ แกตาย จิ้ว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  แกตายแน่ โอ้ย วาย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  แฟรงกี้อยู่ไหน จิ้ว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 วาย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  สำหรับน้องๆที่บอกว่าเนี่ยคุณ โอ้ย ขอโทษ อย่าทำฉันเลย ไปบัฟพลังแป๊บนึง บัฟพลังในการ เพิ่มความ แกตาย ทำแสงค่ะ หืมหืม เปี้ยงเลย ปิ้ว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  ปิ้ว ไม่ต้อง มาอวดนะคนดูคนที่บอกว่า ว้าย ฉันจะตายฉันกำลังจะตายในอีกไม่ช้า ฝากคนดูให้เป็นกำลังใจด้วยเพื่อจะบอกให้ โอ้โห หลบแบบ เอส ดี เอาล่ะฉันพร้อมแล้วล่ะไอ ไอ้แฟรงกี้ แกใช่ไหมที่มา อันนี้เนี่ย แกโดนฉันหน่อยโอ้งานเข้าแล้วหลบในน้ำแป๊บ ฮ่าฮ่ายิงได้ แต่ทำฉันเกือบตาย เปี้ยว โอ้โหเอื้อ เอาล่ะคนดู ตอนนี้ผมได้ข้อสรุปว่าตัวเองนั้นยังกากเกินไป เราจะกลับไปที่เกาะกลาง ไปสุ่มผลแต่ก่อนอื่นเราต้องให้คนอื่นฆ่าเราก่อน มาดีเลย อืมอย่างเร็วเลยพอพอเลือดเยอะ แต่พอฉันเลือดน้อยลองทำให้ตัวเองเลือดน้อย อันนี้มันไม่ทันใจ นั่นไงมันมีคนต่อสู้กันอยู่เปี้ยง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  เรียบร้อยฉันได้ค่าหัวเลย ฮ่าฮ่า ฉันรู้สึกจอมันลื่นเกินไป ใช้หน้ารออยู่ในนั้น นั่นไง นั่นไงมันอยู่นั่น พลพิกาพิกาหรือพลแสงว่าย เปียวเปียว โดนไปซะฮ่าฮ่า น้ำมันคู่ต่อสู้ที่คู่ควรนี่ว่า ฉันมาจะจัดแกแล้วไอ้พลแสง ไม่เจอเหรอนี่ไง นั่น พลแสงอานุภาพ เฮ้ยยายา โอ้ยทำไมฉันแหลกแบบนี้เนี่ย พลแสงพิกับพิกามาแล้ว แกจงกลับไปที่ที่แกจากมาเดี๋ยวนี้ ไม่อย่างนั้นฉันจะ เอาละ คุณยังโจมตีเขาไม่ได้โอเค เอาไปละ มีคน นี่นะ เปียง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  เปียงเปียง โอ้ฉันค้างฉันค้างฉันค้าง มาแกได้กาได้กามา โอ้ฉันฉันจะตาย ไม่โดน โอ้มัน เงี้ยว ตึ้งตุ้งตุ้ง โอ้ยอ่ะ ฉันคงต้องลุยเดียวละสินะ ฉันได้ยินเสียง คนคนนี้ต้องแข่ง จะเจอคู่ เออ ฉันแหลกมากตอนนี้ ในที่สุดฉันก็ได้สุ่มผลสักที ไม่ต้องใช้เงินเท่าไหร่ในดูสิ เงินพอไหม คุณก็หยุดตีผมได้แล้ว เอาล่ะเราไปจัดการไอ้บอสนั่นดีกว่า โอ้ วิชาว่ายน้ำขั้นเทพ แบบเลือดไม่เจ็บ ก็ต้องทำงานทำแบบนี้ไง ไปหาเกาะที่เรารักกันเถอะ ตอนนี้เพื่อใครไม่ยังไม่รู้ผมเป็นเผ่าว่ายนะครับ ไอ้เหี้ยยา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 ย ไม่อยากกด ทำไมฉันไม่กดค้างเนาะ skill มันกดค้างได้ฉันก็ไม่กดค้าง โอ้ทำไมฉันไม่กดค้างเนี่ย ปิ๊บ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  เฮ้ย ตายไปซะ ไอ ไอเผาฉลาม แล้วจับแกมาทำเป็นปลาย่าง สูงกว่า อยู่ที่สูงกว่า มันหายไปไหนแล้วเนี่ย อ๋ออยู่นั่นไงโอ้ยแหลกมาก ทำไมฉันแหลกแบบนี้เนี่ยไม่นะ เอาไปพลังแสง ได้ชาร์กซอสแต่ฉันได้แล้ว เอาล่ะไอ้พวก ผีไม่มีสารกระตาย กดค้างอีกแล้วโอ้ย แกตายพวกผีไม่มีสาร เฮ้ยได้ผลพีเลยเหรอเนี่ย แต่ขอโทษนะฉันมีแล้ว มีแล้ว เนี่ยฉันก็มี เฮ้ยให้จริงหรือ ฉันจะได้อะไรเนี่ย ไม่ได้ผลปีศาจบ้างเลย โอ้แต่ได้เงินเยอะมาก เอาละไปเก็บกล่องกันก่อน เก็บเงิน มีอะไรหรือ อืมกลับไปเกาะลิงไปสุ่มผลดีกว่า ไปสุ่มผลแป๊บหนึ่งฉันจะได้ผลอะไรเนี่ย ฉันเห็นแสงอะไรบางอย่างสีแดงๆนั่นมันคืออะไร นั่นมัน ไม่จริงนะ มันคือไอ้พวกที่เวลตันแล้วเรากลับมาโลกหนึ่ง ได้เวลาไปหากล่องฟ้าไอ้พวก นี่ไงเจอพอดีเลยเก็บกัน พอดีไม่โดนฉันหรอกฮ่าฮ่า มันคลิปนี้ไม่เน้นฟาร์มคลิปนี้เน้น เน้น เน้นฟาร์ม นอกลู่นอกทาง เก็บเงินไปเรื่อยๆ ถึงแม้จะได้น้อยแต่ก็ต้องทำใจ เราต้องขาดอีกแค่ห้า ห้าพัน ตอนนี้เหลือ ไม่ใช่สี่เหลือแค่อีกสองพัน เราก็จะได้เงินครบตามจำนวน สองถึงสามโอ้ยแหลกแหลกแหลก เออไม่ลงน้ำไม่เป็นไรฉันเผาเงือกฮ่าฮ่า เอาละไอ้นาริงแกตาย แหลกชะมัดเลย ฉันครบแล้วงั้นฉันไปสุ่มผลแล้วล่ะ เอาล่ะเรามาดูกันสิว่าเราจะได้แลหรือเกลือ เกมวัดดวงได้เริ่มขึ้นแล้ว ผลที่เราได้ ผลแมกมา เราควรกินดีไหม ฟุตพีเหรออืม โยนแมกมาทิ้งลงน้ำถ้าคนดูไม่กดไลค์จะโยนแมกมาทิ้งลงน้ำ ภายในสามสอง หนึ่ง ขอดูหน่อยว่าแกเวลเท่าไหร่ ก็ได้ เอาไป กินซะ แกไม่กินฉันจะฟัน แทงโอเคได้เข้าใจตรงกัน เอาล่ะเราไปใช้ผลอื่นกันดีกว่าจะใช้ผลอะไรดีเนี่ย แต่ภารกิจเรายังไม่เสร็จสิ้น คือฟาร์มผลสั่นสะเทือนให้ครบ แต่ผลสั่นสะเทือนมันก็อันนี้เกินไป ใช้ผลแสงนี่แหละดีแล้วทั้ง ทั้งบินได้ทั้งมีข้อดีละสารพัด บินเร็ว เดินทางสะดวก ฟาร์มง่าย ผลที่ดีที่สุดคือผลนี้แหละ เอาล่ะ เราจะมุ่งตรงไปสู่เกาะแมกมา อยู่ทางตรงนั้น เราจะพุ่งไปด้วยความเร็วแสง เหมือนกับจรวดนั่นเอง จรวดแสงมาแล้ว เราจะทำให้เวลาเท่าไหร่แล้วเนี่ย โอน หกโมงห้าสิบเก้าแล้ว เอาล่ะ เราไปเกาะที่เรารักกันเถอะ เอาล่ะ เราจะลงไปที่ผลปีศาจอย่างเดียว แล้วก็อันนี้หน่อยดีกว่า ที่เหลืออัพผลปีศาจให้หมด โอเค เราถึงเกาะ โอ้ มันมีคู่ต่อสู้ ที่สุน่าจะสูสีกัน โอ้ ไม่สูสีแล้ว พลเรือเอกแมกมา จะต้องเจอพวกเราพลเรือเอกคิซารุ คิซารุ พลเรือเอกคิซารุ พลเรือเอกคิซารุ กระดูกของพวกแกก็คือกระดูกของพวกฉัน กระดูกของ ว้าว กดแซงตีแล้วเนี่ย กลับไปฐานก่อนไป สุ่มผล เอาล่ะ เรากลับมาฐานแล้วเรียบร้อย มีกล่องดำให้กาชาอีกไหม ไม่มีเลย งั้นฉันจะสุ่ม ลุง ฉันจะได้อะไรให้ฉันขายนี่ จะได้อะไรเหรอ เอ็กพี คูณสามเนี่ยนะ อะไรเนี่ย ให้คุ้มกับที่เดินทางมาเลย เอาล่ะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน วันนี้ไม่ได้ฟาร์มผลปีศาจนะน้องๆ เจอกันใหม่คลิปหน้ากับไอมอน สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดี ไปแล้วบาย